แค่รอจังหวะที่คุณไม่รู้ตัว คุณก็ติดกับดักของมันแล้ว โดยที่ตัวของคุณนั้นไม่รู้ตัวด้วยซ้ำเลยว่ามันจะตามคุณไปได้ทุกที่ คุณจะถอนของไม่ดีพวกนี้ได้อย่างไร เรื่องนี้นั้นเกิดขึ้นนานแล้วครับ สมัยที่เรียนมัธยม วันนั้นก็เป็นวันปัจฉิมนิเทศครั้งสุดท้าย เลิกงานปัจฉิมก็ราวเที่ยงคืน พวกผมก็ได้ไปกินเหล้ากันต่อที่บ้านของเพื่อนแถวพระรามหก โดยนั่งรถสามล้อไป ช่วงที่ผ่านโค้งพระรามหก ผมมองไปแต่ไกล ก็เห็นเป็นผู้ชายใส่เสื้อสีฟ้านอนคว่ำหน้าอยู่ที่พื้นถนน แต่พอเข้าไปไกลๆ เขาก็ได้หายไปแบบดื้อๆเลย ผมตกใจมาก เลยบอกกับเพื่อนๆว่า เมื่อกี้กูเห็นคนนอนตายอยู่ว่ะ เพื่อนๆผมนั้นก็บอกว่า มึงอะบ้าเหรอ ไม่เห็นมีอะไรเลย ผมก็ย้ำ มีดิ มีจริงๆ พอผมอธิบายลักษณะให้เพื่อนๆฟัง เพื่อนๆมันก็ขำ ไม่มีใครเชื่อผมเลย ผ่านไปสองวัน ผมก็เริ่มมีอาการแปลกๆ คือตื่นขึ้นมาแล้วก็มีอาการปวดส้นเท้ามากๆ แล้วก็ได้ลามมาถึงข้อเท้าโดยที่ไม่ทราบสาเหตุ เป็นอย่างนี้อยู่หลายวัน จนต้องไปปรึกษากับหมอ และก็ทำการเอ็กซเรย์ แต่ปรากฏว่าไม่มีอะไรผิดปกติเลย หมอก็เลยลงความเห็นว่ากล้ามเนื้อของผมนั้นอักเสบ ก็ให้ยามากิน แต่มันก็ไม่ได้หาย ซึ่งมันก็จะปวดมากๆในช่วงตอนเช้า ต้องนั่งนวดกันเป็นชั่วโมงกว่าจะเดินได้ จนผ่านไปได้ครึ่งปี อาการมันก็ไม่ดีขึ้น ตอนนั้นผมก็เอ็นไม่ติด ก็เลยได้ลงเรียนที่รามคำแหง เพื่อที่จะรอเอ็นใหม่ ด้วยความที่ขาของผมเป็นแบบนี้ มันมีปัญหามากกับการใช้ชีวิต ช่วงนั้นเวลาตื่นนอนตอนเช้า ผมนั้นต้องร้องไห้เลย คิดในใจว่านี่แกอายุสิบแปดต้องมาปวดขาเดินไม่ได้เป็นครึ่งปีเลยเหรอ จะไปเรียนไปติวอะไรก็ไม่ได้ ครอบครัวนั้นก็เครียดไปด้วย จนพ่อของผมนั้นพาไปหาพระที่วัดวัดหนึ่ง แถวพระรามหก ตอนที่ไปถึงวัดผมก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ถูกผู้ชายห้าคนนั้นช่วยกันจับตัวเอาไว้ ผู้หญิงคนนั้นก็ร้องตะโกนออกมาว่า มึงจะทำอะไรกู ปล่อยกู พระท่านก็ได้เอาน้ำมนต์สาดพร้อมกับพูดขึ้นมาว่า มึงจะออกไม่ออก ตัวผู้หญิงก็ร้องออกมาเป็นเสียงผู้ชายว่า โอ๊ย แล้วก็นั่งลงไปกับพื้น คือเหมือนกับในหนังเป๊ะเลย ตอนนั้นผมยังเด็กเลยไม่ค่อยจะเชื่ออะไรสักเท่าไหร่นัก แถมยังมองว่าเป็นการแสดงอีกต่างหาก เพื่อนพ่อเลยแนะนำให้ไปหาพราหมณ์ท่านหนึ่งที่รังสิต ผมจำไม่ได้แล้วว่าท่านนั้นชื่อว่าอะไร ตอนที่ไปหาท่าน ท่านก็มองมองแล้วก็บอกกับผมว่า เราน่ะไปทักของสกปรกมาสินะ แต่ตอนนี้มันถูกสะกดไว้วันดีคืนดีเดี๋ยวมันก็ออกมาอีก ท่านเลยให้เข้าไปในวงสายสิญจน์โดยมีคนอื่นอีกสองคนรวมกับผมก็จะเป็นสามคน แล้วท่านก็ได้สวดสวดอะไรสักอย่างก็ไม่รู้ หลังจากที่สวดเสร็จท่านก็ได้เรียกพี่คนแรกไปนั่งที่ข้างหน้าท่าน ห่างกันไม่ถึงเมตรแล้วท่านก็เอาเทียนหักมาลนไฟ จากนั้นก็ปั้นเป็นลูกกลมๆแล้วก็ให้พี่คนแรกนั้นเอาเข้าปากเคี้ยว ในขณะที่เคี้ยวท่านก็สวดสวดแล้วก็ด้ามมีดจิ้มไปที่ท้อง พอสักพักหนึ่ง พี่คนแรกเขาก็อ้วก คายของออกมามันก็จะเป็นเส้นผมก้อนเบ้อเร่อเลย กลิ่นนี้เหม็นมากๆผมเห็นก็ตกใจเลย เพราะว่าทั้งชีวิตมาก็ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้ พอถึงคนที่สองท่านก็ทำเหมือนเดิมหักเทียนแล้วก็ลนไฟ ปันปันผมก็พยายามมองว่าท่านนั้นแอบเปลี่ยนลูกไหม หรือว่ายัดอะไรลงไปหรือเปล่าปรากฏว่าผมมองไม่ทัน คนที่สองก็ได้เอาเข้าปากไป แล้วก็อ้วกออกมา มันก็เป็นเส้นด้ายก้อนใหญ่ใหญ่กว่าลูกกลอนที่ท่านปั้นเสียอีก พอถึงคิวของผมผมจ้องแบบตาไม่กระพริบเลย เพราะกลัวโดนตบตายัดของ แต่ด้วยระยะห่างเพียงแค่หนึ่งเมตร ย่อมมองไม่พลาดแน่ๆปรากฏว่าไม่ได้ยัดอะไรมาแน่นอน แล้วตอนที่ท่านเอาด้ามมีดจิ้มที่ท้องของผมผมมีความรู้สึกอยากจะสำรอกออกมาถึงคอเลยครับ จากนั้นผมก็ได้อ้วกออกมาเป็นผ้าสีแดงความกว้างก็หนึ่งเมตรยาวก็พอสมควรเลย ยังงงจนถึงทุกวันนี้ว่ามันออกมาจากเทียนลูกกลมๆได้ยังไง หลังจากวันนั้นผมก็ยังเปลี่ยนหมอแผนปัจจุบันรักษาไปด้วยเพราะว่าต้องเร่งเวลาแล้วไม่นั้นผมไม่มีเวลาไปติวสอบแน่ๆและแล้วอาการของผมนั้นก็ค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นจนหายเป็นปกติภายในระยะเวลาเพียงแค่สองสัปดาห์เท่านั้น สรุปแล้วที่ผมหายดีอาจจะเป็นเพราะว่าหมอเก่ารักษาไม่ถูกทางหรือว่าผมนั้นโดนของเข้าจริงๆก็เป็นไปได้ ทุกวันนี้ผมก็ยัง ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่ครับ แต่คือผมหายดีแล้วแค่นั้นก็พอแล้วครับ